สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ถ้าใครอยากที่จะ support คลิกลิงก์คลิกปุ่มหรือว่าปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ ปัญหาชีวิตทางออกเป็น consult add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยเช่นกันนะคะ เช้าๆแบบนี้แน่นอนค่ะ เราก็มาเช็คพลังงาน Energy ของทุกๆคนกันค่ะว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรนะคะ พลังงานของคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ สื่อสารกับทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อัปเดตพลังงานในทุกๆวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ The Moon นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ Eight of Wands นะคะ สี่ไม้เท้า Four of Wands ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องดีข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน พลังงานของทุกๆคนนะ Page of Cups อืม อะไรเอ่ย The Death นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ Eight of Swords Eight of Wands Ace of Pentacles แล้วก็ The Hangman ค่ะ ด้านหลังเป็น The Empress นะคะ พลังงานนะคะของบางสิ่งบางอย่างนะคะ หลายๆท่านนะคะ เมื่อคืนอาจจะรู้สึกฝันไม่ดีนะคะ ฝันไม่ดีหรือว่าฝันแปลกๆนะคะ มันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างสัญญาสัญญาณนะคะ หรือสิ่งที่เราคิดมากในใจนะคะ คิดมากในใจรู้สึกไม่ดี รู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังมาไม่ถึงหรือกำลังที่รอคอยนะคะ คนรักรอคอยเรื่องของงานนะคะ เรื่องของเงินที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าทำให้คุณได้ ตัดสินใจนะคะ หรือว่าทำอะไรเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องราวของการกระทันหันเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปที่ทางที่ดีนะคะ เหมือนกับว่างานที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเป็นธุรกิจนะคะ มันกำลังจะไปได้ด้วยดี ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆเลย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การขยับขยายนะคะ ขยายธุรกิจ ขยายสาขา ขยายในเรื่องของเอ่อการ create ไอเดียนะคะ เพื่อที่จะสร้างความ มั่นคงให้กับชีวิต เพื่อที่จะสร้างตัวเองนะคะ ให้เป็นหลักเป็นฐานหรือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลครอบครัว ดูแลคนรักได้นะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้พบเจออย่างกระทันหันนะคะ เช่นคู่ชีวิตหรือว่าธุรกิจ partner นะคะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเออมีไอเดียใหม่ๆ มีอะไรที่ร่วมกันทำร่วมกันสร้างแบบนี้กับอาจจะเป็น คนที่รู้จักหรือเพื่อนนะคะ หรือบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ารอคอยนั่นเองนะคะ เจอคู่ที่ถูกใจนะคะ คู่ชีวิต เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เป็นเหมือนกับว่าจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวกันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความเก่ง แล้วก็มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ มีศักยภาพในตัวตนของตัวเอง ทุกคนมีศักยภาพ มีเสน่ห์นะคะ มีเอกลักษณ์เป็นตัวตนของตัวเอง ดีที่สุด แล้วก็ perfect ที่สุดในเอกลักษณ์ของตัวเอง เอาศักยภาพของตัวเรา เอาความเก่ง เอาความสามารถของตัวเราขึ้นมาที่คุณจะทำจัดการ ตัดปัญหาสิ่งลบๆออกไปไม่ว่าลบๆนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือว่าความคิดของเรานะคะ จงสู้กับพลังงานตัวเอง control ตัวเอง แล้วก็จัดการระเบียบของตัวเอง การจัดการระเบียบสิ่งไหนสำคัญสิ่งไหนควรจะทำก่อนนะคะ บางทีบางครั้งคุณกำลังประสบความสำเร็จขยายกิจการ ขยายงานที่ทำนะคะ งานบางอย่างมันรู้สึกว่ามันแตกออกไปเหลือเกิน แล้วก็เงินมันก็จะเข้ามาในเรื่องของงานที่คุณกำลังจะได้ทำ ทำให้รู้สึกว่าบางทีอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะที่วุ่นวายในชีวิตนะคะ วุ่นวายมากๆเลย แล้วก็รู้สึกยุ่งมากๆ แต่คุณได้พบเจอคนที่เขาเป็นคนที่ใช่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ใช่เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนที่เข้ามาอาจจะรู้สึกว่าได้ได้ขยับสถานะกันนะคะ คุยกันมาแล้วได้นัดเดทกัน คุยกันมาแล้วได้ได้ขยับสถานะกันอย่างกระทันหัน เหมือนกับว่าเรื่องราวมันกระทันหันจะเกิดขึ้น คุณอาจจะรอคอยมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพอมาถึงจุดๆหนึ่งชีวิต พอมันเข้ามารู้สึกมันเร็ว มันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อะไรแบบนี้ อะไรที่รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะคะ จะมีความกระจ่าง การเคลียร์ได้ การพูดคุยได้นะคะ บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่า ต้องตัดสินใจนะคะ โดดเด่นในเรื่องของตัดสินใจ การตัดสินใจให้ดี พลังงานเก่าๆบางสิ่งบางอย่างก็ยังวนเวียนกับคุณอยู่นะคะ ยังรอคอยคุณอยู่ บางสิ่งบางอย่างก็รู้สึกว่าอะไรอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณได้ตัดสินใจ นั่นคือหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้านะคะ ตัดสินใจในเรื่องของเหตุและผล เรื่องของอารมณ์นะคะ ลดการเป็นคนที่มีความอ่อนไหวนะคะ อ่อนไหว เซนซิทีฟ อะไรแบบนี้ กับความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน flow นะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอกับใครที่เขามีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แต่งตัวไลฟ์สไตล์ การ create การเข้าหา การเจรจา คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งวาจาทั้งรูปร่างทั้งการแต่งตัวนะคะ แต่งตัวดีทันสมัย แล้วก็อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือว่าอายุมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แต่แฟชั่นมาเต็มเลยนะคะ เป็นคนชอบแต่งตัวมี create มีดีไซน์ แต่งตัวดีนะคะ แต่งตัวตามเอกลักษณ์บุคลิกของเขาประมาณนี้นะคะ มีไลฟ์สไตล์นั่นเองนะคะ และ อย่างที่บอกค่ะ อาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะสำหรับบางท่าน ใครบางคนอย่างกะทันหันได้รับข่าวดีนะคะ การตัดสินใจอย่างกะทันหันนั่นเองนะคะ หรือบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจอะไรเก่าๆกับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกับว่ามีเก่าแล้วก็มีใหม่นะคะ มี passion สิ่งที่ต้องสะสางกับ passion ใหม่ที่จะต้องทำหรือว่าแรงจูงใจที่มันสิ่งใหม่ๆกว่า เพราะฉะนั้นขอให้อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ แนะนำให้อยู่กับตัวเองก่อนเลย การอยู่กับตัวเอง การหาความสุขกับตัวเองเราก่อนนะ หาความสุขกับตัวเองก่อนค่ะ ไปอยู่กับสิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณอยู่คนเดียว แล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างลงกับธรรมชาตินะคะ และคุณก็จะได้รู้สึกว่าคุณกำลังจะตัดสินใจแบบไหนดี ซ้ายหรือขวา แบบไหนมีความสุข ซ้ายมีความสุข หรือขวามีความสุข หรือตัดสินใจ อยู่คนเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะ ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องของความรัก ให้อยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองก่อนนะคะ โสดไปสักพักสักระยะนึงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ หรือบางอย่างคือต้องให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัดสินใจจริงๆ แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกอันไหนมันแย่ อาจจะรู้สึกว่าจะต้องเป็นซ้ายที่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ เรื่องของพลัง passion บางสิ่งบางอย่างกำลังจะมาถึงนะคะ อาจจะมีใครเข้ามา สะกิดใจเรื่องของความรักของคุณนะคะ เป็นใครใหม่ๆที่เข้ามาจุดไฟในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้คุยกับใครใหม่ๆ ได้คุยได้เรียนรู้ในความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะ เพราะคุณจะเจอกับใครที่เขารู้สึกว่าเห็นคุณเป็น The Empress เห็นคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน สามารถที่จะแบบ เป็นเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกได้แบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลา เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาจะพยายามใช้เวลากับคุณให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้คุณเป็นตัวตนของคุณจริงๆ และเพื่อที่จะเข้าหาคุณด้วย พลังของคุณอำนาจมีอำนาจมากๆนะคะ เป็นคนที่จัดการ control ได้ทุกสิ่งอย่าง เก่งมีความสามารถดูแลครอบครัวได้ ดูแลคนที่พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ แต่บางอย่างต้องตัดสินใจอะ ตัดสินใจให้ มีเหตุและผลแล้วก็ หนักแน่นให้มากที่สุดนะคะ สิ่งไหนที่มีความสุขจริงๆนะคะ บางทีตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าลังเลหรือว่าคิดมากในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะรู้สึกว่าจะตัดสินใจยังไงยังไงดีนะ แต่ขอให้ใช้เวลากับความสุขของตัวเองก่อนค่ะ แล้วคุณจะมั่นใจมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นการได้ตัดสินใจ หรือใครมองหาโอกาสงานหรือว่าโอกาสอะไรอยู่นะ คุณก็จะมีโอกาสนั้นแน่นอนวิ่งเข้าหาโอกาส บางทีโอกาสมันไม่มาหาเรานะคะ บางท่านตัดจบจากใครบางคนมานะคะ รู้สึกว่าตัดสินใจแล้วถึงเวลาที่จะออกมาจากสิ่งนั้นแล้ว คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ค่ะ จงพัฒนาตัวเอง จงดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ สร้างความโสดให้กับตัวเองอย่างมีคุณค่ามากที่สุด เพราะคุณจะเจอรักที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ รักที่เป็นรักที่สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ เป็นคนที่ดูแล support คนรักได้ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเททั้งกายใจให้กับคนรักได้เช่นกัน ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเจอรักแท้และคนที่ใช่นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องถูกพิสูจน์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะ เรื่องงานนะคะ ไปแล้วนะคะ ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงานในอนาคตที่จะมาถึง เพราะว่าศักยภาพของคุณมีเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินได้มาจากงานที่ทำการลงมือนะคะ เรื่องของความรักได้จากสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันค่ะ เพราะเป็นความรักที่พุ่งทะยานเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน แล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วย ขยันขันแข็งรู้จักทำงานรู้จักหาเงิน แล้วก็เป็นผู้นำให้กับตัวตนของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เจอใครที่เป็นผู้นำหรือว่าคนที่ยังไม่ใช่สเปคของคุณจริงๆ คุณสามารถที่จะให้ เปิดโอกาสเป็นเพื่อนหรือว่าคุยไปก่อนได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพิสูจน์กันจริงๆนะคะ The Empress ที่มีความที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ Six of Cups แล้วก็ Three of Cups เห็นไหมคะ บางสิ่งบางอย่างเก่าๆกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ บางท่านได้พบเจอกับคนที่ถูกใจคนรู้ใจในอดีตนะคะ ที่เคยรู้จักกันแล้วกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ มีความผูกพันที่คุ้นเคยมาก่อน หรือเป็นคนรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆเข้ามา หรือเป็นคนที่คุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาแห่งความรักความโรแมนติกเข้ามาแล้วค่ะ เอ่อ เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เข้ามาในชีวิตแล้ว จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันเป็น Six of Cups แล้วก็ Three of Cups นั่นหมายถึงว่าความสุขเก่าๆที่คุณรอคอยกำลังจะกลับมานะคะ เช่นอาจจะเป็นเพื่อนเก่าทักทายมาแล้วได้เดทกัน ได้ดินเนอร์กัน ได้งานได้ไปงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานรื่นเริง อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนรักที่คุณกำลังรู้สึกว่าดึงดูดให้ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ได้พบเจอกับเขาคนนั้น อาจจะเป็นสถาน สถานที่ที่มีเพื่อนฝูง มีผู้คนเยอะๆแบบนี้นะคะ ที่ทำงานอาจจะโยกย้ายที่ทำงานแล้วได้พบเจอนะคะ โยกย้ายตัวเองไปสู่ธรรมชาติ ไปสู่สิ่งที่รู้สึกมีความสุขสนุกสนาน อาจจะได้พบเจอ งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ connection connection ใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณได้พบเจอกับ คนที่คุณรอคอยนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้พบเจอกับเขาเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเป็นความรักความผูกพันที่รอคอยกันมานานแสนนานนะคะ ก่อนที่เจอคุณอาจจะฝันถึงเขาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเป็นพลังงานเหมือนกับว่าการรอคอยแห่งความอึดอัดความผูกพันกำลังจะกลับมาด้วย เพราะฉะนั้น บางท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังที่โสดแบบมีความสุขแล้ว คุณต้องโสดแบบมี มีความสุขกับตัวเองและเติมเต็มแบบไม่ขาดนะคะ ไม่ขาดแล้ว enjoy มากๆเลย แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น อาจจะมีทรายบางสิ่งบางอย่างที่ดึงคุณไปสถานที่นี้ หรือทรายบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดึงคุณไปตรงนี้ ไปหาเพื่อนที่นี่ ไปอยู่อะไรในโมเมนต์ที่ ที่เดิมๆอบอุ่นเวลาเก่าๆแบบนี้ค่ะ อาจจะไปที่ไหนที่หนึ่งที่คุณเคยไปรู้สึกมีความสุขแล้วคุณอยากไป แล้วคุณได้เจอทราย connect อะไรกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยมานานแสนนานนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ จงเปิดใจนะ บางท่านถึงเวลาจะได้ออกเดทกับใครสักคนหนึ่งแล้ว บางท่านได้ไปเฮฮากับเพื่อนฝูงนะคะ มีความสุขกับเพื่อนฝูงนั่นเอง ถ้ารู้สึกว่าเครียดกับงานหนักมาก เครียดกับสิ่งต่างๆที่มันอึดอัด ที่มันต้องบีบคั้นความรู้สึกการตัดสินใจเหลือเกิน จงออกไปหาความสุข นี่คือพลังแห่งความสุขเช่นกัน ออกไปหาความสุขกับธรรมชาติทะเลสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ออกไปหาความสุขกับตัวเอง enjoy กับตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจ ค่อยเลือก ค่อยเริ่มทำสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำ คุณเป็น The Empress ทุกคนเป็น The Empress ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทุกคนมีศักยภาพ มีความเป็นผู้นำ เราต้องหา เราต้องหาความสุขของเรา <laughs> นะคะ ให้ ให้ตัวเราก่อน เราถึงจะดูแลคนรักเราได้ ดูแลครอบครัวเราได้ บางทีบางครั้งอะ เราไม่สามารถที่จะดูแล เขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเติมเต็มความสุขของเรา เราหาตัวตนความสุขของเราเจอ เราจะรู้สึก รู้สึกว่าพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะลุยกับสิ่งสิ่งนั้นเต็มที่ แล้วคุณจะเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านของอารมณ์ ด้านของความเป็นผู้นำ ด้านของการเป็นผู้ให้ ทุกด้านเต็มที่ เติมเต็มกับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นจงออกไปหาความสุขของตัวเองนะคะ เพราะสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้เจอ คุณจะได้คอนเน็กกับคนดีๆ แล้วสิ่งใหม่ๆ อย่างที่คุณรอคอย เพราะเป็นความผูกพันและความอบอุ่นที่คุณรอคอยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน ความมั่นคงในชีวิต คู่ชีวิต อะไรที่ใช่จะเข้ามาหาคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าเติมเต็มและมีความสุขมากๆ เมื่อถึงเวลา เพราะทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ Success ค่ะ การประสบความสำเร็จ เรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของความรักนะคะ ทุกๆเรื่องเลยที่คุณต้องการ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ Older man บางท่านเจอหนุ่มใหญ่นะคะ อย่างที่บอกว่าอายุมากกว่า หรือว่าน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่แต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์เข้ามาในความสัมพันธ์ Older man Older man กับ Older woman นะคะ บางท่านอาจจะเจอใครที่เขาเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือว่าคุณกับเขาอะค่ะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงบั้นปลายชีวิตคือการ retreat นั่นเองนะคะ ออกจากสิ่งที่แบบ สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าปล่อยวาง เหมือนกับว่าบางอย่างคุณอาจจะต้อง success กับตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แล้วคุณจะได้เจอคู่ชีวิตที่เข้ามาดึงคุณนะคะ ไปสู่โลก Six of Cups แล้วก็สามถ้วย โลกแห่งกันและกัน โลกแห่งการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและกันนั่นเองนะคะทุกคน ขออีกสักสองใบค่ะ ขอสีส้มแล้วกันเนาะ ขอสีส้มค่ะสักสองใบค่ะ ใบนี้จะออกมา อ่า Family สิ่งที่คุณอธิษฐานคือครอบครัวนะคะ ความอบอุ่นความมั่นคงของครอบครัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิต คุณอาจจะเจอใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิที่คุณจะได้พบเจอ คุณจะภูมิใจมากๆเลยที่ได้พบเจอกับเขาคนนั้น เงิน รอคอยให้คุณเดินตามหาแสวงหาอยู่ไม่ว่าคุณจะรอคอยเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเงินที่อยู่เกลื่อนไปหมดเลย วิ่งเข้าหาโอกาสกับสิ่งสิ่งนั้นที่คุณจะได้ทำนะคะ ทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สองใบนี้จะออกมาค่ะ Happiness ค่ะ ความสุขแห่งความสมหวังชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งนะคะ ได้ของชิ้นใหญ่ถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชีวิตที่มั่นคง มัน มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะได้สิ่งของบางอย่างที่เป็นก้อนใหญ่เข้ามา แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย ความสุขจะนำพาให้คุณเป็นคนที่มั่งคั่ง ความสุขจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีทุกอย่างเพียบพร้อมอย่างที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ นี่คือพลังงานของคุณ Energy ที่คุณกำลังจะได้พบเจอกับสิ่งที่รอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ จงลุกและสู้ขึ้นมาในทุกๆวัน มีพลังงานแห่งความสุขดีๆทุกวัน เพราะเราจะต้องใช้วันเวลาให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อเดินไปถึงเป้าหมาย ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเล็กหรือจะใหญ่ แล้วก็มีความสุขเพื่อที่จะมีภูมิต้านทานพลังจิตใจ จิตใจเข้มแข็ง ทั้งกายเข้มแข็ง สุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรง แล้วคุณจะมีความสุขยืดเวลาของอายุร่างกายเราไปด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนกว่าวัยสมวัย มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมมีความสุขในตัวตัวเอง ตัวตนของตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดคนที่มีความสุขเหมือนดั่งเฉกเช่นคุณเข้ามาในชีวิตเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมไพ่สวยงามมากๆเลยค่าที่สุดเลยนะคะ ขอให้ทุกคนเจอสิ่งนี้แบบนี้กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย ในชีวิตนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ